พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10บันทึกว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ ข้อคิดจากพระวจนะ ความมหัศจรรย์ของมนุษย์ 1. มนุษย์เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า เป็นสุดยอดการทรงสร้างจากพระองค์ 2. พระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นในพระเยซูคริสต์ ในพระองค์เราเป็นผู้ถูกสร้างใหม่ทุกวัน 3. พระเจ้าทรงสร้างให้มนุษย์ประกอบการดี นั่นคือพระดำริของพระเจ้า ธรรมชาติของมนุษย์คือความดีไม่ใช่ความชั่ว ดังนั้นจงใช้ชีวิตตอบสนองการทรงสร้างของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ